ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เผลอไปกดผิด <laughs> สวยแล้ว โอเคเอาล่ะเนาะ โอ้โห อยากให้มันมีห้องน้ำแบบนี้ <laughs> สะใจ เอาล่ะนะทุกคน ก็ขอไม่แนะนำตัวแล้ว อะไรมันซ่อนได้บ้าง ซ่อนได้ก็หาแหละ มาพริกมา พริกสตรอเบอรี่ แล้วก็โดนัท โอ้ยไม่ได้ยองอยู่ ทุกคนว่าคิดว่าจะพอแค่นี้ยัง คิดว่าจะพอแค่นี้แหละ มั้ง ต้องอาจจะ เดี๋ยวต่อไปโรบอทภารกิจตอนเช้าจะมานะคะ What the โอเคแค่นี้นะคะ